สามชั่วโมง ถ้าอยู่พู้นหนึ่งปี
วันนี้คุณมะเดี่ยวหน้าเป๊ะเลยนะกี่โมงแล้ว
ถ้าอยู่หนึ่งปี <coughs>
ตอนนี้ที่
ข้อยก็สิเว้าฟินแลนด์ได้
ฟินแลนด์หกโมงสี่สิบสามค่ะ
ข้อยก็สิขาว
ฟินแลนด์หกโมงสี่สิบสี่
แต่ว่าข้อยก็สิ อาจสิ
แม้ว่าเราจะตื่นเช้าแค่ไหนเราต้องมาแต่ง
แอบเศร้านิดหน่อยเพราะว่าบ่มีหมู่มีพวกอยู่นี่
หน้านี้ก็คือจะ
บ่มีหมู่มีพวก
กูละแล้วงานกูละ
บ่อยู่ดีกว่า มาอยู่บ้านเราพู้นล่ะ
เพราะกาแฟมันจะมีราคา
ไป บ่ บ่มักลูกอม ได้ทิปเยอรมัน
ตอนนี้ไทยสิบเอ็ดสิบเอ็ดโมง
หือ ได้ทิปเยอะ ได้ ก็ ก็ได้ได้พอได้ครับ
บ้านเรากี่โมง
ไม่ได้เยอะเท่าไร
ปิดปิด
ก็ถือว่าเยอะแล้วล่ะ สำหรับผมก็ได้ ได้ ได้เยอะอยู่ครับ
คิดถึงพ่อคิดถึงแม่คิดถึงบ้าน
ไม่เป็นไรผมก้องครับ
นี่ไง ป้าใจ
เวลามายุโรป
ป้าใจป้า
กลับมื้อใด กลับวันที่สิบเจ็ดนะครับผมถึงวันที่สิบแปด
ถ้าใครบอกว่าให้มาเก็บตังค์ที่ที่เนี่ยอย่า
ถึงวันที่สิบแปดก็จะบินกลับขอนแก่นเลยถึงปุ๊บก็จะบินกลับปุ๊บ
ผม ผมว่า ไม่เลย
อย่า
เพราะว่าผมเคย
แล้วก็ซ้อมต่อกลุ่มปิดครับ
ไอ้
เป็นคนแต่งหน้าไม่จับ
เขาเรียกว่า ก็เคยผ่านมา
ก็เอาเวลา
เลย
ไป
พักผ่อนคือ
สวย
เขาเรียก
นอนใน
ถ้าแต่ง
ก็
เครื่องแล้ว
เมื่อวาน
เขาเคยมา
ก็ลงเครื่องแล้วก็
อะแต่งหน้าจัดอยากไปใส่
มาแบบ
ลงเครื่องแล้วก็ซ้อมละครต่อครับ
กรอบ ตา
ไม่ได้
ฮอลแลนด์ฮอลแลนด์ร้านที่อย่าง
อืมพี่นกฮอลแลนด์
สกปรกมาก
เจ้าอยู่สิบปีเจ้า
เขาไม่ให้เงินเขาก็เลย
ไม่เหมาะกับการ
ก็สิ
เขาเลยว่าถ้าจะไปแล้วผมก็เลยจำไว้ว่า
แต่งหน้าจัด
รู้สึก
ถ้าไปเมืองนอกคือต้องจ่ายเงินก่อนขึ้นเครื่อง
โอ้ยบ่มาอยู่ปานนั้นดอก
ก่อนขึ้นเครื่องเท่านั้น
แล้วก็
มัน
แต่งรูปเอาแต่แต่งหน้าอะไร
บ่มีไผอยู่นี่ บ่มีไผพี่น้องผมจักคนอยู่นี่
เขาที่เคยมาเมื่อไหร่เคยมานู่น
ขึ้นเครื่องเจ็ดโมง
อืม
ผมสิมาอยู่นำไผ
เคยมีเขาก็เลยว่า
แต่ง boarding pass
เขามารอบสองก็เลยขอขอเก็บเงินก่อนขึ้นเครื่อง
แม่ใหญ่ผมก็เลยสิคิดฮอด
แรกๆก็ต้อง สบายใจแล้วไง
ถูก
เพราะเรามาไกลไม่หรอก
ถูก
อือ
เพราะว่าเขาจะเขาจะนู่นนี่โน่นตอนแรกเขารีบกลับ
ดีใจนำได้มาทำงาน
ใช่
แล้วเขาจะ
Open
มาเที่ยวด้วย
ปีใหม่เขาก็เลือก
อยู่บ้านเราอยู่บ้านเมืองไทยเราอ่ะอย่าง
ครับ
อืม
นั้นก็เมืองไทยนะ
ก็รอพวกนั้น
มันต่างกันได้ไง
ได้ทิปหลายบ่
เกตเจ็ด
แต่ว่า
กล้วย
ตอนผมผมทำทำสบายก็คือ
ได้หลายอยู่ครับ
ก่อนแสดงต้องจ่ายเงิน
ก็ได้เยอะอยู่ครับ
เท่านี้กิน
ก่อนขึ้น
ต่ำ
โกโก้
โชว์
ก่อน
แฟนคลับแตงคารา
อืม
ก่อนที่ผมจะก้าวขึ้น
สวย
อืม
มันจะมีครั้งหนึ่งเดือนก่อน
โชคดีได้
ไม่ เหมือนว่าไม่ยอมกระสอบนะ
ไปเมืองนอกร้องเพลงแม่นครับ
ผมไม่ขึ้น
อ่า
ผมโชคดีหลายหลายโชคดีครับ
คนมาคัดรอรอไป คนโดนด่า
ถูก
กลับวันไหน
ก็
โชค
คะกลับวันที่
พี่จ่าย
ดีแบบ
สิบเจ็ดค่ะ
ได้แต่ว่า
ต้อง
วันที่สิบเจ็ด
เขาจะขึ้นวันนั้นจะเดี๋ยวไปหา
หาที่ติบ่ได้
จะถึง
ให้เอาถ้าเกิดจะขึ้น
กรุงเทพประมาณ
ขึ้นแล้วจะไม่ให้เอาไง
อ่าถูกต้อง
เป็นบุญ
แล้วค่าใช้จ่ายเรา
บุญ
สิบ
เราลอย
วาสนา
แปดตอนเช้า
แล้วอ่ะต้นทุนเราเด็ก
อืม
<coughs> กลับไทยวันที่สิบเจ็ดครับผม ถึงวันที่สิบแปดสิบแปดก็ซ้อมกลุ่มปิด
นั่นแหละคืออย่าหาว่าเราเยอะเราใจดำไม่ใช่ว่าเราเป็นคน
ไม่เหมาะกับน้ำเพราะว่า
สิบเก้าก็เป็นกลุ่มปิดนะครับผมอย่าลืมซื้อบัตร
เออแต่ว่าเราไม่ได้เวอร์ในเราเราทำ
พอเราอยู่ข้างนอกเสร็จปุ๊บเราก็เข้า
จองตั๋ว
กว่าจะ
พักประมาณ
นะครับผม กลุ่มปิด
เพราะยังไงคุณก็ต้องจ่าย
โตเกียวมิวสิคนะครับผมหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะครับ
คุณจ่ายกว่าจะนำคุณก็ต้องจ่าย ให้เงินเงินสำรองผมก็หมายถึงว่าไม่มีเงินสำรองไม่อยากให้จ่ายเข้าใครหรอก
สวยที่ชอบมอง
ซื้อบัตรหนึ่งใบแทนหัวใจหนึ่งดวงนะครับ
พูด
สวยขอบคุณมาก
ก็พี่ใหม่พี่ใหม่พี่ใหม่เขาก็ไม่
หนาวบ่ หนาวมากครับ
ให้มากับพี่นกฮอลแลนด์
นั่งเครื่องไปเยอรมันเขาบอกว่า
ตอนนี้ติด
หรอไม่ไทย
ประมาณสองชั่วโมง
ลบ ประมาณสี่องศา
แต่ไม่เอาไม่ไทย
หรือว่าห้าองศานี่แหละ
แต่
เพราะว่า
แต่แค่ทำเก็บ
น้ำแข็งน้ำแข็งกำลังจะละลายนะครับเพราะว่าหิมะตกเมื่อวานนี้
แล้วเราก็จะดูที่ดู เขาเขามาเขา
วันนี้ไม่ตก แต่ว่าพรุ่งนี้ตก
ไม่ไม่ต้องเก็บ
อืม
เพราะแกเหมือนว่าจ่ายเงินไม่เยอะ
พรุ่งนี้เขาว่าหิมะจะตกอีก
แล้วก็ถึงเวลาปุ๊บแม่
เก็บหิมะมาฝากไทยแหน่ อยากเก็บอยู่ครับ
ถ้าเราถึงก่อนก็ไม่
มันมันสิเอาหยังล่ะเก็บได้
ก็ไม่ได้คิดอะไรมากเนาะเออแต่เขา
เออ
ว่าสิใส่ถุงส้งมาสิบ่เปียกเบิดบ่ถุงส้งข้อย
ไปเอาข้างนอกเออเก็บเรื่อง ทีนี้พออยู่ไม่เห็นว่าแล้วเราก็ไม่กล้าพูดแล้วแม่มันอยู่
อืม
<coughs>
เราชนมันเอามาเอามามา
อ่าถูก
ดีจ้า
ไม่เป็นไร
กำลังจะเดินทางบ่แม่นครับผมกำลังจะเดินทางไปเยอรมันครับ
เราต้องไม่แตะก่อนต้น
มาเลยค่ะเยอรมันค่ะรอ
ตาดีใจนำ
แล้วเดี๋ยวคน
ไปมา
พี่ก็จี้
ครับผม ขอบคุณหลายหลายครับ
จี้จนไม่ทันอยู่แล้ว
เอา
ครับ
เอาไว้ส่ำนี้ล่ะเนาะครับผมไลฟ์พอ
อาทิตย์ที่แล้ว แจ๊ส
ให้พี่น้องได้เบิ่ง เพราะว่าตอนนี้
ธันวากับแจ๊ส
สิได้ขึ้นเครื่องแล้วนะครับ
เล่นเลย
<coughs> นั่งเครื่องไปเยอรมันประมาณ
ลองกลับไปตามข่าวดูข่าวกระฉ่อนเมืองไทยมาก
สองชั่วโมงกว่า แม่นครับ
แค่ก็มากี่คนอ่ะ
ก็สิได้นอนในเครื่องนั่นล่ะ
ไม่น่าจ่ายเยอะมาก
สี่คน
โอ้แต่เขาพัก
เพราะว่า
สิบ
พัก
ตอนนี้
หกคน
โอ้สภาพอย่าง
แกร้องเพลงคนเดียวเหรอ
เพราะว่า
โอ้
อ๋อ
ไม่
เมื่อคืนนี้ก็ได้นอนแค่ชั่วโมงเดียวแล้วเบิ่งตานี่
มาช้าตามเวทีวันเนี้ยมันมีนักร้องช่วยอยู่
อ๋อ
เมินบ่ขึ้นแล้ว
ห้าคนช่วยช่วยชุด
แต่เขาฟังอะไรกันขนาดนั้นจ้า
ขอบตาบ่ไหวแล้ว
แต่แกก็ร้องสนุกอยู่เนาะ
ไสคือว่าเห็นหิมะแล้วสิถอด
แนวแนววัยรุ่น
แต่จะบอกว่าเล่นเล่นดนตรีทั้งวงอ่ะสนุก
มันมันอยู่ในเมืองแหมมันสิไปถอดจั่งใด คนย่างเอื้ออาเอื้ออาอยู่มันมันก็เลยถอดบ่ได้
ใช่ไง สนุกตึงตึงไหม
แล้วมันมีช่วงเล่นช่วงอะไรสู้
พู้นน่ะ
โอ้
กลับขอนแก่น
กันได้หมด
อันนี้มันบังคับไงคือมันต้องเล่นมันต้อง
พู้นล่ะครับจั่งสิได้ถอด
ใช่
ร้องตามที่เราทำมา
ใช่
คิดว่า
แต่แล้วก็จะมีการแบบสดๆหน้างาน
อ่า
<coughs> สิได้กลับไปแก้บนอยู่
แต่ถ้าแบบมาส่ง
อั่น
ตอนนี้ไปกิน
ขอนแก่นพู้นล่ะ
มันก็คนเยอะสิบสี่คนต้องเกี่ยวให้ดี
อยู่บ้านเราพู้นล่ะ
เอ่อทิ้งขยะข้างนอกนั่นเลยครับ
ตรงนี้ปะ
จั่งใดก็
เขาเป็นอีโคเหมือนเดิมแต่ว่ามันจะ
เอาไว้ส่ำนี้ครับผมอย่าลืมซื้อบัตรจอง
ตอน
พี่แจ็คก็ให้อีโค
ตั๋วเด้อพี่น้องเด้อ
แต่แจ๊สกับแจ๊ส
ได้
อย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วนะครับผม
ไม่มี
อี พี ที่สี่สิบสามนี้นะ
ได้นอนไหม
ก็แลกแลก
ครับ
ได้นอนไม่กี่ชั่วโมง
แลกแลกแต้มแลก
ฝากไว้แหน่เด้อ ฟ้าวซื้อเด้อฟ้าวซื้อเด้อ
เมื่อคืนไม่ได้ดื่มก็เลยแบบ
เพราะว่าถาม
ก็เลย
เจอกันที่เยอรมันครับ
ว่าสภาพมันจะหนักเรื่อง
ไปแล้ว
แฮปปี้